สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดชาแนล
มาเมื่อเช้านี้เราเตรียม ทางร้านเตรียมอะไรลุยกันเลย
ไอ้ก้ามาเอาคอมันขึ้นให้หน่อย
เราไล่จากฝั่งไหนพี่เอกฝั่งนี้บอก
คอโทรศัพท์
หรือว่าฝั่งนู้น
แก้เชือกก่อน
ได้เชือก
เอาเชือกออกก่อนเออเราจะต้องใช้เชือกเอาเชือกออกก่อน
อันนี้เอาไว้ข้างล่างก็ได้
อ๋อโอเคพี่บ่าวไปเอาบันไดพอดี
ไหนเหรอ
ห้อยไว้แถวๆต้นจำปัวเหรอ
มานะ
โอ้ต้นจำปาสวยครับ
รอดูที
ฝั่งฝั่งนู้น
เนี่ยเด้
โอ้มันหนักอันนี้นี่
ยังไม่ได้ยิง ไม้ฝาเชิงชายฝั่งนู้นนะสุดเหรอพี่
ยังขาดอยู่ท่อนหนึ่ง
ไม่ได้เราจะจะได้
อืม
โอเคเอา
เราแค่คิดต่อข้าง
ไปจับบันไดให้พี่บ่าวเด้อลม
ผมไปจับบันไดให้พี่บ่าว
มองช้าเกินเพิ่งเห็นจะถึงแล้วไง ฮะเขาไปแห่ไข่มดแดง
ก็ได้เยอะนะ
มันขาดขาดเลย
พี่บ่าวขึ้นไป แกะเชือก มันขาดน็อตข้างๆ ได้แล้ว
ปกติทำงานใส่แว่นทุกวันวันนี้ไม่ได้ใส่มันเหลื่อมเหลื่อมตา
เริ่มหายแล้ว
ได้ไข่มดแดง
ท่านนะเราก็เตรียมลุย มุงหลังคานะวันนี้เป็นงานมุงหลังคานะท่านผู้ชมทุกท่าน
ตายเลยเหรอ
พี่บ่าวกินเชือกเข้าไปแล้ว
อืมแล้วแล้วต่อเลย
อันดับแรกสิ่งที่เราต้องทำก็คือ ขึงเชือกก่อนเนาะ ขึงเชือกเพื่อให้หลังคามันเสมอกันนะท่านผู้ชมเวลาเรามุง
หรือว่าจะมาแหย่ตรงนี้บอก
ฟันก็ไม่มีแล้วแกแล้ว ขาดแล้วนั่นนั่น ขาดแล้ว
กัปตันก็กำลังสอนวิชา โอ้สุดยอดกัปตัน
มือขาดเลย
โอ้
โอ้เก่งอยู่ว่ะ
โอ้
บอกถึงตกใจโอ้
บอกตกใจเลยเหรอ
หาแตกเลย
นิ่มไหมอ่ะ
ไปที่บ้าน
ไม่น่าเชื่อกัปตันจะตัดเชือกโดยไม่ต้องตัดเลย
เหรอ
เยี่ยมจริงเลย
ยอดเลยกัปตัน
สุดยอดที่สุดเลยปรมาจารย์ในการตัดเชือกเลย
แล้วมาหาทางนี้
เอาในกล้องผมยินบักกล้องผมเฉยไหมเนี่ย โอ้โห
ทำไมเจ้าตั้งไกลจังเลยกล้องเจ้า
อ๋อดูดินี่
ล่า ล่าสุด เกิด เหตุการณ์ไม่คาดฝัน
เห็นแต่หลังไอ้ปอนอ่ะ
เก็บมูลค่ายังมูลค่า
เออเตรียมมุงหลังคา
ใครอมลูกอมเหรอ
ตอนนี้กำลังแกะเชือกอยู่
อ๋อนั่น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 
นารามบ่พร้อม
นี่บอกพี่ให้พี่บ่าวดูยี่ห้อลูกอมอ่ะ
ดูทำไมเหรอ
เอาให้เราซื้อเนาะ
แกไม่ซื้อหรอก
นั่นเก็บไว้
แกพูดไปงั้นแหละ
เดี๋ยวคนนี้เลยคนนี้มุงคนนี้ก่อน
เชือกเรียบร้อยพี่ครับ
ทุกคน
ฝั่งนู้นก่อนพี่บ่าวฝั่งนู้นก่อนบอก
ก็
โอเค
จะขึ้นดึงเชือกมือก่อน
ครับผม ดึงแบบไหนเลย
แล้วดึงมือมือนี่คือแนวมันวันมันตัวข้างล่าง
ดึงด้านข้างบอกหรือว่าด้านหน้า
ด้านหน้า
อ๋อดึงปลายข้างบนนู่น
เออ
แม่เป็นแอดมินให้พ่อหน่อยนะ โอ้วันนี้สว่านใหม่กำลังจะได้ออกโรง
เอาเอาเอา นี่แหละ
เดียวมากเลยวันนั้นตึ๊ดเดียวไปเลย
ไอตัวดำนู้นใช่ไหม
ใช่ตอนนี้ยังซ่อมไม่ได้เลย
มันก็น่าจะน่าจะสมราคามันแหละตอนนั้น
มันน่าจะเพลงอยู่นะ
ห้าร้อยมันก็วันนึงนะ
วันละห้าร้อยเหรอ
ใช่
ไปไปบน
ไป เดี๋ยวผมลองของใหม่ดูแล้วกัน
เราจะเชือกไปเชือกก่อน
เอาเหรอ
เชือกใส่หัวเหล็ก
โอ้ตั้งตรงที่แดดเลยแล้ว
อืม
เย็น
ผมเอาเลยนะคลิปนี้มันต้องได้ลุยเลยนะ แต่เดี๋ยวผมย้ายกล้องก่อน
ระวังร้อนนะแม่ แดดร้อนมาก
เกะกะเอา
เครื่องน็อก
ฝั่งนี้ดีกว่านะ
ไปขึ้นบนเลยดูชิวเลย
เดี๋ยวจะขึ้นไปมุงหลังคา แผ่นแรกนะท่านผู้ชม โอ้ แดดก็ค่อนข้างที่จะร้อนหน่อย ไปลุย
ไปไปขึ้นไปไป ขึ้นสองเลยสองข้างเลย
หัวก่อน
อันนี้ถึงเชือกบอก
เออถึงปลาย
เอานึกว่า
ถึงด้านนู้นน่ะเหมือนข้างหน้า
ยังใช่ไหม
ปลายเล็กสุดนะ
คือสองคนน่ะตอนนี้คนนี้คนนึงอ่ะ
ใช่มันต้องสองคนอ่ะ
แล้วใครจะขึ้นล่ะ
ไปลองดูก่อน ต้องไต่มาหรือเปล่า พี่นาย ต้องไต่มานะ
เฮ้ยใส่ขบวนได้ขบวนได้อยู่ใส่อยู่
ไต่มันเลยเพราะว่าเชือกมันส่งมาไม่ได้ทางล่าง
โยนน่ะโยนน่ะโยนด้วย
ได้ทำมีคนขึ้นด้วย
ขึ้นหลังคา
ให้ก็ต้องไงขึ้นยังไง
ขึ้นไปรับของ
เออเนี่ย แต่คุณแต่คนเนี่ยไม่น่าจะขึ้นขบวนนะ
ดึงเชือก
เลย เดี๋ยวนั่นแหละ
ตอนนี้ผมอยู่ข้างบนนะ
เออ
เฮ้ยเหมือนอะไรสักอย่าง
ตา โทรศัพท์เจ้าอยู่ไหน
เอาโทรศัพท์มาส่องส่องให้ดูหน่อย
เห็นอยู่นะ เห็นเธออยู่
ต้องเดินมาพี่นาย
โยนเลยนี่ มัดแล้วโยนทำก็ได้
เดินมาดีกว่าพี่นายผมขึ้นไม่ได้
มันไม่ได้บ่
ใช่
เล็กเล็กครับจับได้ให้กัปตันนั่นน่ะ
อันนี้บะ
บันได
จับได้น่ะเดี๋ยวไงลบท้องน่ะ เออนั่นน่ะ เออเออเฮ้ยเอวเอวออกเอวออก
กลาง
ได้ได้ได้
นี่ไงพี่นายเดินมาแล้วพี่นายเดินมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยยอดเลยพี่นาย
ไปได้หมด
ได้
โอ้เหลื่อมตาแทน
เตรียมดึงเชือก
ตอนนี้ก็ขึ้นไปดึงเชือกด้านบนแล้วทุกคน
ปลายหลังคาแล้วก็จะมาเสมอเชือกใช่ไหมพี่บ่าว
คลิปมุงหลังคาแผ่นแรกนะคะคลิปนี้จะแปดนาทีแล้ว
บ่าวก็เผยแล้วนะครับ
เออเออ
กินฟังได้ก่อนขนาด
นี่แหละ
เรื่องฝั่งนี้บอก
นี่ ได้ไป
งั้นเราก็หัวกลางท้ายนะพี่เอกเนาะ
ยมผมส่งให้กูไล่ส่งลูกพี่ให้ มาแล้ววิธีสำคัญ
วินาทีสำคัญครับเรื่องมุง
แล้วทีมงานเลยแมงหมดแดง
มาแล้ว
มีอยู่บ่
มีเครื่องตัวอย่าง
ยาวเนาะ
ยาวเลย
ก็ให้กองละสิบบาท มันเป็นอันใหญ่นะตอนลูกมันน้อยๆนะ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวยืดก่อน
กำลังส่งแผ่นอลูซิ่งนะคะเนาะ แผ่นแรกของวันนี้
เอาสว่านมา
แผ่นเดสวานนะกัปตันนะ
ต้องเอาอย่างดัน
นู่นเลยสว่าง
เอกกี้รับเลย
ไม้ดันด้วยก็ดีผมว่า
เอา เอ้ย
ตอนนี้ก็ แผ่นแรกขึ้นมาแล้วท่านผู้ชม เอามาเลย
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
ดีอยู่เนาะ
ถึงห้อง ที่มันไปไปเที่ยว
มันไม่ตามแล้วต้องเอาไปทางโน้นอีกเอาไปทางโน้นอีก
แม่มาถ่ายฝั่งนี้
ไปทางโน้นอีก
นี่นี่ไปหามัน ด้านในมุง
ไปนิดนึงเนาะ
ได้ไหมนี่
นี่ได้พี่
ฮะ
แต่ว่ามันหัวมันเข้าไปนิดนึง
เยอะเยอะเยอะเลย
เยอะอยู่ประมาณประมาณสองเซนได้
ไม่ใช่ดึงขึ้นดึงขึ้นไปโน่นดึงขึ้นนี่
นั่นแหละคอยว่าอย่างนั้นแหละ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ